ก่อนที่จะมาเรียนกังวลเกี่ยวกับ speaking การสอบกับในชีวิตประจำวันนะคะ มันมีความแตกต่างกันมาก ดีมากๆที่ที่เรียนกับที่สอบเป็นที่เดียวกัน วัยทำงานนะคะ ก็สามารถเรียนได้เหมือนแนนค่ะ ชื่อแนนนะคะ ติวเข้มเรียนและสอบ IELTS ที่ Westminster ได้คะแนน IELTS เจ็ดจุดศูนย์ ค่ะ ก่อนที่จะมาเรียนกังวลเกี่ยวกับ speaking การสอบกับในชีวิตประจำวันนะคะ มันมีความแตกต่างกันมาก เราจะต้องพูดยังไงถึงจะได้คะแนนเท่าไหร่ เป้าหมายในการที่จะเอาไปใช้สมัครงานกับเรียนปโท ที่สหราชอาณาจักร Entry Requirement ประมาณ หกจุดห้า ขึ้นไป อยากได้คะแนน เจ็ด เข้ามาเรียนในคลาส Advanced IELTS ในคลาสเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ สิบ คนค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ยมันสามารถเอาไปใช้ในการทำงานได้ด้วยค่ะ ไม่ใช่สำหรับเข้ามหาวิทยาลัยอย่างเดียว ที่แนนมั่นใจมากขึ้นเลยก็คือ part writing มันสามารถทำให้แนนได้คะแนนมากขึ้น เราจะรู้ว่าหลักการของการทำมันจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะได้คะแนนสูงขึ้น ใช้ห้อง study lab บ่อยมาก ๆ เพื่อเป็นการฝึกซ้อม listening นะคะทำให้แนนไม่รู้สึกตื่นเต้นเลยค่ะ ที่แนนสอบสาขาสีลมเอชดีมาก ๆ ที่ที่เรียนกับที่สอบเป็นที่เดียวกัน เพราะว่าเราสามารถจะคุ้นชินกับอุปกรณ์สำหรับใครที่กำลังมองหาสถานที่ติวเพื่อที่จะสอบ IELTS นะคะ อยากให้ลองมาเรียนที่นี่จะสามารถช่วยให้คะแนนได้อย่างที่คาดหวังแน่นอน วัยทำงานนะคะ ก็สามารถเรียนได้เหมือนแนนค่ะ เพื่อที่จะได้อัปเกรดภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็คะแนน IELTS ในการไปยื่นทำงานต่างประเทศค่ะ
Westminster School of English ยกระดับการติวสอบ IELTS ให้ได้ผลลัพธ์สูงสุดขึ้นไปอีก ด้วยการเปิดตัวระบบ ไอ เอส เอ็กซ์ Independent Self-Study System ระบบนี้บอกเลยว่านักเรียนจะได้ฝึกทำข้อสอบ IELTS แบบเสมือนจริงสุดๆ โดยจะได้ฝึกใช้ทุกฟีเจอร์และฟังก์ชันที่มีอยู่ในข้อสอบจริงๆ และได้รับการประเมินผลออกมาในระดับคะแนน ซี อี เอฟ อาร์ อีกด้วย ผู้เรียนจะได้ทดลองสอบ Listening Reading และ Writing โดยมีทุกฟีเจอร์เหมือนการสอบจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์